สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาหาหน่อไม้ไปแกงพี่น้อง ว่าสิเอาอันขากล้องมานำ เอาออกมาไว้แล้วเตรียมมาไว้แล้วพัดลืมเอามาพี่น้อง เลยพี่น้องก็เลยได้เบิ่งแบบนี้แหละ เอาจับกล้องถ่ายเอาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเอาก็อาจสิบ่เห็นพี่น้อง เพราะว่าบ่มีขาตั้งกล้อง บ่ได้เอาขาตั้งมานำพี่น้อง หน่อไม้หลายหลายพี่น้อง ป๊า กำลังออกกำลังป่งเด้อพี่น้องเด้อ คักขนาด มาหาหน่อไม้กับช่องคนลุ่มน้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ น่ะพี่น้อง นี่ กำลังขึ้นกำลังป่งก็มี กำลังพ้นดินขึ้นมาหั่นน่ะพี่น้องนะ หลายหลายพี่น้อง หลาย ทางนี้ก็มีนี่พี่น้อง ทางนี้ยาวแล้วก็มีพี่น้อง นี่ หน่อนี้นี่ยาวแล้วนี่พี่น้องนี่ ป๊าบ แต่สะออนหน่อไม้ได้พี่น้อง หาไปได้หลายเติบแล้วล่ะพี่น้อง แต่คิดไปคิดมา โอ๊ย บ่มีกล้องก็จับกล้องถ่ายเอาพี่น้อง บ่มีขากล้องกัน พูดๆ หน่อนั้นยาวเลยพุ้น เห็นบ่พี่น้อง หน่อนั้นยาวขึ้นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง โอ้ย เสียดายบ่มีขาตั้งกล้องเด้พี่น้องเอ้ย มา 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 พี่น้องมาเอาหน่อไม้นำกัน เดี๋ยวหาหน่อไม้ไปแกงมื้อนี้ คักขนาดพี่น้องเอ้ย คัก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  เดี๋ยวที่หาพี่น้องหาหน่อ โอ้ ตอนแรกเห็นสองหน่อนี้ได้พี่น้อง ตอนแรกเห็นสองหน่อนี้ เข้ามาทางในแล้วเห็นเมิด เห็นหลายอีหลีพี่น้อง นี่ผู้ ตัวยาวแล้วก็มี ตัวสั้นก็มี บัดป๊าด ตัวบ่ธรรมดาตัวนี้ มา มา เดี๋ยวเอาหน่อไม้ก่อน เดี๋ยวจังไปซ่อมให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มา มา เอาหน่อไม้ก่อนพี่น้อง พี่น้องกอเดียว อันนี้ก็กอหนึ่ง นี่อยู่ในตะกร้านี่กอหนึ่ง หาก้อนแน่แล้วกอหนึ่ง อันนี้ก็กอหนึ่งพี่น้อง มุดเข้าไปน้อยเดียวหนึ่งได้พี่น้อง บ่ได้หาทั่ว โอ้ แต่สะออนหน่อไม้พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย สะออนเลยพี่น้อง สะออนหน่อไม้ เดี๋ยวซ่อมหน่อไม้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ซ่อมหน่อไม้ก่อน เรียบร้อยพี่น้อง ซ่อมเรียบร้อย ซ่อมพร้อมให้มันอยู่ในกระต่า มันจังบ่เกะกะหลายพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ซ่อมนี่มันสิเกะกะหลาย มันสิเต็มง่ายพี่น้อง ไปไปพี่น้อง ย่าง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 มาเบิ่งกอนี้ดู เป็นตามีอยู่บ่พี่น้อง โอ้ย เห็นเด้พี่น้อง ตั้งโคมโคมกอยู่พี่น้องเนาะ ได้หน่อไม้นี่ นี่ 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 หน่อนี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นหน่อไม้บ่ โอ้ย เบิ่ง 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 ได้ เบิ่ง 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 มาเบิ่งทางนี้ดู แล้วจังเอา แล้วจังมาซ่อมให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งก่อน ทางนี้ กอนี้มันจะมีจักหน่อ อ๋อ มีหน่อเดียวนี่บ่กอนี่ มีหน่อนี่พี่น้อง หลายแท้ๆ หลายแท้ๆ มาเบิ่งข้างนี้ โอ้ย ผักอันนี้ก็มีพี่น้อง ใส่แกงหน่อไม้แซ่บเด้อ เดี๋ยวสิได้เอาผักอันนี้ไปใส่แกงหน่อไม้ โอ้ย พี่นะพี่น้อง พี่ หน่อนี้ หน่อนี้พี่น้องนี่ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่หน่อนี่ เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ นี่ หน่อไม้นี่ นี่ นี่ <laughs> ว้าย เข้ากอสองกอก็ได้แกงแล้วพี่น้อง พอแกงแล้วพี่น้อง ผักตีนโฮงก็มี ได้ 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 นี่พี่น้องผักอันนี้ เดี๋ยวเอาผักอันนี้ให้เบิ่งก่อนเด้อ นี่ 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 แกงใส่หน่อไม้แซ่บ นี่พี่น้อง นี่ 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 พ่อแม่พาเอิ้นผักตีนโฮงพี่น้อง นี่ นี่ แกงใส่หน่อไม้แซ่บคือหยังนี่พี่น้อง มา มา เดี๋ยวเอาหน่อไม้ก่อนพี่น้อง เอาหน่อไม้ก่อนเด้อ ไปพี่น้อง ไปต่อ ได้ละ เอาละ ไปต่อ กอหลายแท้ กอหน่อไม้ มีแต่กอหน่อไม้ได้พี่น้อง นำริมห้วย แคมห้วย มีแต่กอหน่อไม้ โอ้ หน่อนั้นยาวเลย เฮ็ดได้สิได้ปะนี่ พุ้นน่ะ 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 พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ เหลืองๆ นะแม่พี่น้อง เหลืองๆ นะคือหน่อไม้นะพี่น้อง โอ้ เข้าไปหั่นบ่ได้เบิ่งคักเมื่อกี้นี่ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวยื้อเอาทางนี้ ง่ายกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกอนี้ก่อน มาเบิ่งกอนี้ โอ้ย เห็นแล้วพี่น้อง มา หันมาทางนี้ก็เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว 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 พี่ โอ้ย ยาวแล้วก็มีพี่น้องอันนี้ โอ้ พี่ ยาวก็มี สั้นก็มี โอ้ กอนี้ห้าหกหน่อเด้อพี่น้องเด้อ กอนี้ ผู้ โอ้ย ตาย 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 พี่น้อง คักขนาด คักขนาดพี่น้อง คัก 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 โอ้ย อยากให้พี่น้อง จักหายลืมอันขากล้องเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาได้กะสิยื้อซะก่อนนะพี่น้องเด้อ นี่ มันยาวอ่อน มันยาวให้พี่น้องเบิ่ง นี่ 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 อันนี้ยาวแล้วพี่น้อง ยาวแล้วตัวนี้ ยาวแล้ว เนาะ หนามนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย หนามนี่ก็เพราะหนาม แน่นอนเนี่ย มดก็มดพี่น้อง โอ้ย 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 หนามก็เพราะหนามเลยพี่น้อง หนามก็หลายหลาย โอ้ย เดี๋ยวว่าสิได้ สงสัยได้อันนั้นกล้องก่อนเด้อ จังสิได้เอาหน่อนั้นให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวจังไปเอาหน่อนั้น เดี๋ยวปลดกล้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง หาหน่อไม้สองกอ หน่อไม้สองกอได้นี่พี่น้อง แต่ยังบ่ทันซ่อม เดี๋ยวสิซ่อมก่อน ให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน จะหน่อใหญ่ๆ ยาวๆ พี่น้อง ยาวแล้วก็มีสั้นก็มี กำลังขึ้นก็มีนี่พี่น้อง อันแบบนี้สิเป็นตาแซ่บนี่พี่น้อง สิแกงแซ่บ อันนี้นี่สิต้ม เพิ่นสิต้ม ต้ม ต้ม กินกับน้ำพริกกะปิก็แซ่บพี่น้องเอ้ย คักขนาดพี่น้อง โอ้ย หมดก็พอหมดบาดนี้ อ้าย พี่น้อง เดี๋ยวมาซ่อมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ซ่อมก่อนเด้อ เสร็จแล้วพี่น้อง เกือบเต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง เมื่อกี้นี่ ซ่อมเสร็จแล้ว มาไปต่อบัดนี้ ย่างต่อไปอีกจักกอสองกอก็พอแล้วพี่น้อง <coughs> ย่างต่อ ย่างต่อพี่น้อง กอหน่อไม้หลายเลยนะพี่น้อง ผู้นะ มีแต่กอหน่อไม้เด้อพี่น้อง ผู้เต็มหนึ่ง แต่กอหน่อไม้คักๆ กอนี้เด้เป็นแนวใด หันซ้ายกับกอหน่อไม้ หันขวากับกอหน่อไม้ มีแต่กอหน่อไม้พี่น้อง มีบ่กอนี่ กอนี้ก็ต้องมี เพราะคือสิเข้ายาก บ่เข้าดอกพี่น้องเอ้ย หากอมันเข้าสบายสบาย เพราะว่ามันบ่อึดดอกพี่น้อง คนช่วงนี้คนบ่ค่อยหา คนหากินปูกินปลาช่วงนี้พี่น้อง มันก็เลยหลาย แต่อีกอย่างมันหลายพี่น้อง มันคนกินมันบ่กินบ่สู้มันดอก เพราะว่ามันหลายอีหลี กอหน่อไม้มันหลาย หน่อไม้มันหลายพี่น้อง นะ เห็นแล้วพวกหน่อนั้น ต้องไปยื้อเอาทางนั้นพี่น้องเอ้ย หน่อนั้นอยู่ทางพุ้น พุ้น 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 พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ พุ้น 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 หน่อไม้พุ้น เดี๋ยวไปยื้อเอาทางพุ้น ไปออกไปทางนอก หน่อสูงแล้วต้นนะ นี่พอมีแล้วจังกลับออกไปเอาทางนั้น เบิ่งก่อนก่อน มีแต่กอหน่อไม้ได้พี่น้องเต็ม ได้ออกไปเอาหน่อนั้น เอ้า บ่แม่นเขาเหยียบเห็ดปวกบ่พี่น้อง มันมักมีเห็ดปวกได้พี่น้องเอาอยู่นี่ อ๋อ บ่แม่น เห็ดเบื่อ เห็ดเบื่อ มาจื้อทางนี้ หน่อนี้ หลายอีหลีพี่น้อง บ่ทันได้มาเลาะได้ปีนี้ บ่ทันมาเลาะเลย เฮ็ดได้วะ เอายากแล้วก็บ่เอามัน บ่ได้อึดหน่อไม้ดอกพี่น้องเอ้ย ยื้อยาก นี่เด็เป็นได้ กอหน่อไม้ โอ้ อันนี้กำลังป่ง กำลังขึ้น มันอยู่โนนโพด มันเลยกำลังขึ้น บ่ค่อยซุ่ม แต่มันก็ขึ้นอยู่พี่น้อง มันมีแหนง โอ้ย พี่น้องเอ้ย พาต้น กำลังสิแทงดินขึ้น กำลังแทงดินขึ้น พี่น้อง ปีแล้วนี่มาแปลงหม่องยกสะดุ้งอยู่ โอ้ย ป่าบอนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เจ้าว่าได้อยู่อันนี้นะ มาหายกสะดุ้งก่อนนะ นี่ เป็นตาได้อยู่ไหม ป่าบอนอยู่นี่พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวสิไปเบิ่งหม่องนี้ หม่องเคยแปลงไว้ยกมันสิเป็นแนวใด น้อง เอาหน่อไม้หน่อนี้ก่อนเด้อ หักเอาเลยพี่น้อง มันเอาง่ายๆ พี่น้อง นี่ๆๆ เห็นบ่พี่น้อง เป๊ะ นี่เห็นบ่ หักเอาง่ายๆ ได้ที่เต็มตะกร้าแล้ว พอแกงแล้วพี่น้อง บ่ค่อยเอาหลายดอก กอหน่อไม้มีแต่กอหน่อไม้แต่ โอ้ ผู้กดนอนอยู่ในพุ้น บ่เอา เอาแต่หน่อมันง่ายๆ ดีกว่า เพราะว่ามันหลายแล้ว นักแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งหม่องอันนี้ แล้วก็พอละ เบิ่งหม่องยกสะดุ้ง ถ้ามันยกได้ก็ได้ ถ้ามันเป็นตายก มีแต่กอหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ กอหน่อไม้เต็ม เห็นง่ายๆ จังสิเอาบัดนี้ พอแล้วพี่น้อง พอแกงละ ไว้แบ่งชาวบ้านเขาแกง เพื่อเพิ่นมาหา ปันกันกินพี่น้อง เอาไปล้นไปเกินแล้วก็กินบ่หมดกินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย กินผู้เดียว แล้วจังสิมาหา ต้มแล้วสิ เอาไปให้ น้องเพิ่นที่ลงกรุงเทพ สิเอาลงกรุงเทพ จังมื้อสิมาหาต้มหาก่อนที่ได้หา ขาตั้งกล้องมานำพี่น้องเอ้ย อยากให้ลืมขาตั้งกล้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ้าวไปตามมันตึกอยู่ตัวอยู่นี่ ข้างหน้าปลาบอนอยู่นี่ โอ้ มือ เด้อ มื้อแลงสิมาลองเบิ่งพี่น้อง ตอนเย็นๆจะมาลองดูนะครับผม อ้าวมองนี่ลงบ่ได้ มองเคยลงอ้าวมันคือมองได้วะ เอาคนละมองตัวนี้ แม่นบ่ฮะ มองนั้นแล้วแต่มันลงบ่ได้แล้ว มัน กิ่งไผ่โงยลงมาทึบมันพุ่นนะพี่น้องเบิ่งหน่อไม้คนบ่หามันเบิ่งมันยาวมันโอ้โห ยาวเมิดคนบ่หา คนบ่เอาพี่น้อง มองตึกกระด้งตัวนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมาย่อนกระด้งนี่จักนี้ เอ้าเด้ เขาเฮ็ดเอาอันนี้เอา อันนี้ลง อันน่ะมองยกสะดุ้งปีแล้วเมื่อกี้นี่อยู่นี่ เดี๋ยวต้องมีอีก มองลง อยู่หั่นได้แล้วมองหนึ่ง มองยกสะดุ้งพี่น้อง แหนงนี่ก็ได้ เอาให้มันอยู่หั่นซะ พอละนักพี่น้อง เต็มตะกร้าให้นะอันนี้ก็หน่อไม้ได้พี่น้องนี่ เต็มมันเป็นเขาเอิ้นหน่อไม้กระสะพี่น้องบ่แม่นหน่อไม้ไผ่ป่าเด้ เขาเอิ้นหน่อไม้กระสะมันสิอยู่ตามท่ามตามอันนี้ไหม ถ้าไผ่ป่ามันสิอยู่เทิงป่า อยู่ในป่า แต่อันนี้มันเป็นหน่อไม้กระสะมันสิอยู่ตามท่าม ตามริมห้วยอย่างสิแม่อันนี้เพิ่นเอิ้นหน่อไม้กระสะ โอ้ยหน่อนี่คืองามแท้คือหมกแท้พี่น้องเอ้ย อดบ่ทนเลยเด้อหน่อนี่เด้อ งามกระดอ นี่ อยู่ในนี่พี่น้องนี่ อยู่ในหั่นละอยู่ในหั่นละเดี๋ยวเข้าไปเอาก่อน ต้องได้อันนั้นกล้องสต็อปกล้องไว้ก่อนพี่น้อง นะพี่น้อง ยาวหมดบ่มีคนหา บ่มีคนเอา หลาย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  เอ้าใช่ละ มองนั้นมันอยู่ใส่บัดนี้ เอ้า คนละมองตินี่ มันอันนั้นมันเลยติ มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ไปพี่น้อง ได้ตะกร้าหนึ่งนี่เลยพี่น้องนี่ นี่ก็มาปอก ปอกแล้วก็เตรียมแกงพี่น้องเลย ปอกแล้วก็เตรียมแกงกัน แกงหน่อไม้หน่องามๆเลยพี่น้องนี่ หน่อแบบคักๆงามๆ คักเลยพี่น้อง เมื่อยอยู่ม่วนอยู่พี่น้องเอ้ย จะอ่อนหน่อไม้ บ่ได้เอาหลาย เพราะว่าเอาพอกินแล้วระยะว่าพอกินมันก็เกินอยู่ดอกนี่ก็ได้ มันจะอ่อนหน่อไม้ก็เลยเอาแบบ <laughs> ว่าจะเอาพอกิน มันก็เลยเอากลายเป็นหลายจ้ะ หน่อไม้โอ้ยกำลังอันนั้นเลยพี่น้องเอ้ย น่ะฝนมาพอดีหอนเฮือนอาบน้ำแล้วพอดีเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ไปก็ไปแปลงหาม่องยกสะดุ้งน้ำพี่น้องบ่ได้แม่นไปหาหน่อไม้ซื่อๆได้ หาม่องยกสะดุ้งน้ำเพราะว่าน้ำโขงมันน้ำมันหลายแล้วมันบ่ค่อยได้ปลาละ บัดนี้เฮาก็ขึ้นห้วยขึ้นหนองเลยพี่น้อง ขึ้นห้วยขึ้นหนอง ก็เลยไปชลประทานทางชลประทานทางที ไปเห็นม่องไว้อยู่ม่องแต่เคย ยกตั้งแต่ปีแล้วพู้นแหละ ไปเบิ่งก็ จักมันสิได้บ่ได้เพราะว่าน้ำกำลังสิไหลทางเทิงกันน้ำกำลังสิไหลพี่น้อง เอาหน่อไม้แกงนำกันพี่น้องเอ้ย กินแกงหน่อไม้นำกันเด้อมื้อนี้เด้อ หน่อบักงามๆขาวๆเลยพี่น้อง หลายหน่อไม้ไปทางใดไป ก้มขอท่านจะลอดเข้าก่อนหน่อไม้พี่น้องป้าต้นหน่อไม้ กระโพกดอนหน่อไม้ หลายแท้ๆกำลัง ยาวแล้วก็มีกำลัง ออกก็มีกำลังพ้นดินก็มีพี่น้องโอ้ยหน่อไม้หลายแท้ๆ หน่อไม้อันนั้นก็มีอยู่เฮือนเนี่ยเอาหน่อไม้น้ำก่อ น้ำบ้านนี่ปลูกไว้อยู่มันเป็นหน่อไม้อันนั้น บ่อยากกินมันพี่น้อง บ่อยากกินเฮากินแต่มันหลายแล้วอยากกินหน่อไม้อันนี้หน่อไม้ อันนี้มันสิรสชาติมันบ่คือกันนะพี่น้องรสชาติมันสิผิดกันอันนี้มันสิมันสิแซ่บ หน่อไม้เฮาปลูกเฮาปลูกกินนี่มันก็แซ่บอยู่บ่แม่นบ่แซ่บดอกแซ่บอยู่แต่ว่า รสชาติมันสิออกแนวเลี่ยนๆพี่น้องมันสิบ่คือหน่อไม้อันนี้หน่อไม้อันนี้มันสิแซ่บสิมันพี่น้อง ยิ่งยามแล้งพี่น้องหน่อไม้อันนี้ไปหาเอานะ พวกแหนงพวกอีหยังมันนะ แซ่บ คักแท้ๆพี่น้อง ฝนมาแล้วพี่น้องเอาล่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องคนลุ้มน้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้คลิปหาหน่อไม้พี่น้อง คลิปหาหน่อไม้หาหน่อไม้แซ่บๆหน่อไม้หลายๆพี่น้อง หน่อคักๆคักขึ้นอย่างนี้พี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย